RL บอลไทย เล่าทุกเรื่องของบอลไทยในมุมมองของแฟนบอล ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการ RL บอลไทย วันนี้ผมก็จะพามารับชมความพร้อมนะครับก่อนเกมทีมชาติไทยที่ต้องบุกไปเยือนทีมชาติสิงคโปร์นะครับก็ ต้องบอกได้เลยนะครับว่าผ่านไป2เกมแล้วนะครับทีมชาติไทยก็มี6คะแนนเต็มนะครับตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนมีอยู่6แต้มนะครับแล้วก็ประตูได้เสียบวก11ตามมาด้วยทีมชาติสิงคโปร์นะครับที่มี6แต้มเท่ากันแต่ประตูได้เสียเนี่ยบวก4แล้วก็อันดับที่3นะครับเป็นทางทีมชาติมาเลเซียแล้วก็ต่อด้วยทางกัมพูชานะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายนั่นก็คือติมอร์เลสเตนะครับโอ้โหประตูได้เสียนี่ติดลบไปถึง14เลยนะครับสำหรับติมอร์ ก็เรียกได้ว่าในเกมที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างมีประเด็นแล้วก็เรื่องราวดราม่าอยู่ประมาณนึงเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยแล้วก็ภายในรูปเกมของทีมชาติไทยเองนะครับไม่ได้ดีไปกว่าทางทีมชาติมาเลเซียเลยก็เรียกได้ว่าสถิติหลายต่อหลายอย่างนะครับก็เท่าๆกันนะครับในการครอบครองบอลหรือว่าโอกาสในการจบสกอร์ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสูสีเลยนะครับทั้งที่ทีมชาติมาเลเซียเนี่ยก็ไม่ได้จัดชุดใหญ่ชุดเต็มมาเช่นเดียวกันแต่ว่าหากมองจากภาพรวมนะครับเราก็จะเห็นได้จากการจัด line up นะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยเนี่ยก็มีการปรับทัพที่ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงหลังเนี่ยมีการปรับนะครับให้จนทานยืนคู่กับเฉลิมศักดิ์อักขีนะครับซึ่งก็ดูแล้วนะครับการร่วมเล่นกับทางโจนาธานเนี่ยยังค่อนข้างเป็นปัญหานะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีการร่วมเล่นที่ค่อนข้างน้อยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่เคยเล่นร่วมกันมาก่อนนะครับก็น่าจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่พอสมควรในส่วนแบ็คทั้งสองข้างนะครับก็จะเป็นทางนิโคลัสมิเคลสันกับทางอภิสิทธิ์โสรดานะครับก็เรียกได้ว่ามีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนอีกแล้วนะครับเพราะว่าทางอิชิอิเนี่ยส่งอภิสิทธิ์ลงมานะครับก็ต้องถือว่าเซอร์ไพรส์อยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าถูกเปลี่ยนตัวออกไวเลยนะครับทางอภิสิทธิ์อาจจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับก็เลยต้องรีบเปลี่ยนตัวก่อนไม่งั้นอาจจะทำให้รูปเกมเนี่ยเสียได้ส่วนกองกลางตัวรับนะครับอิชิอิก็ส่งทั้งพีรดลนะครับแล้วก็วีระเทพลงประจำการเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่อิชิอิค่อนข้างมั่นใจอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะจะเห็นได้จากการใช้เนี่ยในชิงแชมป์เอเชียก็สามารถทำได้ดีแต่ว่าแมตช์นี้เนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับเพราะว่าทางพีรดลเองเนี่ยหลังจากที่เจ้าตัวนะครับหายจากอาการบาดเจ็บก็ค่อนข้างช้าลงไปอยู่พอสมควรนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่ประมาณนึงในการจัดทัพครั้งนี้นะครับก็น่าจะมีการร่วมเล่นที่ค่อนข้างใหม่นะครับเพราะว่าผู้เล่นหลายต่อหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ร่วมเล่นกันนะครับในยุคของอิชิอิไม่ว่าจะเป็นอัครพงษ์พุ่มวิเศษนะครับเสกสรรลาตีหรือว่าแผงหลังนะครับที่เปลี่ยนค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับเรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้มีแกนหลักมากนักอาจจะเน้นผู้เล่นนะครับที่มีความฟิตในการไปลงไปเล่นนะครับในนัดนี้ก็ผ่านไปนะครับสำหรับในนัดที่2ก็คงต้องมา ปรับปรุงแก้ไขกันอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับสำหรับความลงตัวในการร่วมเล่นก็เรียกได้ว่าทั้งนัด1และนัด2ก็ยังมีข้อผิดพลาดให้ได้เห็นที่ต้องปรับแก้กันอีกหลายจุดเลยนะครับสำหรับผู้เล่นชุดนี้ดูความพร้อมในส่วนของทีมชาติไทยนะครับที่จะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ก็เรียกได้ว่าทีมชาติไทยเองเนี่ยก็ยังคงสวิงอยู่นะครับในส่วนของผู้เล่นกำลังหลักก็เรียกได้ว่ามีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนในส่วนของกำลังหลักนะครับค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับก็จะเห็นได้จากนัด1และนัด2เนี่ยมีการปรับทัพที่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าในนัดนี้เองเนี่ยผมเชื่อได้เลยนะครับว่าทางทีมชาติไทยก็น่าจะเน้นความรัดกุมนะครับในส่วนของการเล่นอยู่พอสมควรเลยผลเสมอหรือชนะนะครับจะส่งผลทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเข้ารอบได้ทันทีก็อาจจะไม่ต้องเปิดหน้าบุกมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าทีมชาติสิงคโปร์เองเนี่ยก็มีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างโอเคอยู่พอสมควรนะครับในส่วนของผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บของทีมชาติไทยนะครับก็เรียกได้ว่าก็เป็นหน้าเดิมๆนะครับนั่นก็คือเบนจามินเจมส์เดวิสแล้วก็ทางเอกนิษฐ์ปัญญานะครับแล้วก็ในส่วนของทางสุภโชคเนี่ยเราก็ต้องมารอเช็คความฟิตกันในวินาทีสุดท้ายนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะสลัดอาการบาดเจ็บแล้วก็เรียกความฟิตในการกลับมาลงในนัดนี้ได้หรือไม่นะครับเพราะว่าในภาพการฝึกซ้อมเนี่ยเห็นแล้วนะครับว่าสุภโชคกลับมาซ้อมกับทีมแล้วก็น่าจะต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าสุภโชคจะได้รับโอกาสในการลงเล่นหรือไม่ถ้ามีสุภโชคเนี่ยผมมองว่าทางทีมชาติไทยเองนะครับน่าจะยกระดับการโจมตีเนี่ยได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของ line up ในนัดนี้นะครับเราก็ลองมาคาดการณ์กันเล่นๆดีกว่านะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะส่งผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งเนี่ยว่ามีใครลงกันบ้างนะครับเดาใจอิชิกันนะครับว่าในนัดนี้จะจัดใครลงนะครับเพราะว่าคาดเดายากเหลือเกินนะครับเพราะว่าจาก2นัดเนี่ยเรียกได้ว่ามีการสลับสับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยนะครับผู้รักษาประตูผมมองว่าทางปฏิวัติเนี่ยน่าจะได้ลงอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเกมสำคัญชี้วัดนะครับผลการเข้ารอบก็น่าจะเน้นประตูตัวหลักไปก่อนในส่วนของมิติเกมรับนะครับ4คนก็ทางซ้ายผมมองว่าทิตาธรน่าจะรับโอกาสในการลงสนามในนัดนี้นะครับเพราะว่าในนัดที่แล้วเนี่ยพิสิทธิ์โสรดาก็ไม่ได้อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีนะครับลงมาก็ถูกเปลี่ยนออกนะครับส่วนเกมทางด้านขวานะครับก็น่าจะเป็นนิโคลัสมิเคลสันนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นกลุ่มกำลังหลักอยู่แล้วนะครับก็น่าจะใช้ในส่วนของความถนัดในแต่ละตำแหน่งไปเลยนะครับในนัดนี้เพราะว่าในเกมแรกเนี่ยโยกทางมิเคลสันมาเล่นทางด้านซ้ายก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยถนัดในการเล่นมากนักนะครับก็จะเห็นได้จากว่ามีจังหวะขาดๆเกินค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับเกมนี้ก็น่าจะต้องโยกไปเล่นทางด้านขวาที่เขาถนัดนะครับในส่วนของเซนเตอร์ตัวกลางเนี่ยผมมองว่าน่าจะต้องใช้โจนาธานกับพรรษานะครับเพราะว่าในส่วนของเฉลิมศักดิ์อักขีเนี่ยการร่วมเล่นกับทางโจนาธานยังค่อนข้างเป็นปัญหา ซึ่งในนัดนี้นะครับผมมองว่าทางอิชิก็น่าจะใช้ตัวเก๋าอย่างพรรษาเนี่ยลงมาคุมจังหวะเพื่อให้น้องอย่างโจนาธานเนี่ยมีอิสระในการเล่นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับสามารถเติมไปบุกคู่แข่งได้ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นการออกบอลวางบอลข้ามลายให้กับแนวรุกนะครับก็เรียกได้ว่าทางโจนาธานเนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับแต่ว่าในช่วงนัดที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ค่อยได้เห็นมากนะครับเพราะว่าอาจจะมีการร่วมเล่นกับทางเฉลิมศักดิ์ที่ยังเป็นปัญหาอยู่ในส่วนของคู่กองกลางตัวรับเนี่ยผมมองได้เลยนะครับว่าทางอิชิอิน่าจะใช้ผู้เล่นที่มีความเข้าใจเกมกันอยู่พอสมควรนะครับนั่นก็คือการจับคู่กันระหว่างวีระเทพป้อมพันธ์กับทางพีระดลชำรัศมีนะครับคู่นี้ก็เป็นคู่ที่ทางอิชิค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วนะครับก็มีการร่วมเล่นกันอยู่พอสมควรแล้วนะครับก็น่าจะใช้ความเข้าใจกันเนี่ยในการลงมาช่วยทีมก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวทำเกมเนี่ยผมมองว่าคนที่ยังไม่ได้ลงอย่างวรชิตก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าถ้าทางสุภโชคหายเจ็บผมมองว่าอาจจะได้รับโอกาสในการลงเล่นในจุดนี้นะครับในส่วนของวิงแบ็กเนี่ยผมมองว่าในเกมนี้นะครับก็ยังหาความลงตัวไม่ได้แต่อาจจะใช้ในส่วนของทาง อันนี้ตัดสินใจยากจริงๆนะครับผมอาจจะมองให้ทาง เป็นอนันต์ก่อนละกันนะครับที่ลงมาในช่วงครึ่งแรกนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเสกสรรลงมาในเกมในครึ่งหลังนะครับในส่วนของทางขวาเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นตัว Key Success ของทีมในชุดนี้เลยนะครับนั่นก็คือสุพนัทเหมือนตาเรียกได้ว่าทั้ง2เกมที่ผ่านมาเนี่ยเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับมีการ support มีการวิ่งไปช่วยเกมในเกมรุกเกมรับถือว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับมีการวิ่ง press ดันไลน์นะครับมีความขยันในการช่วยออกบอลให้กับเพื่อนนะครับวิ่งไล่ตัดไล่ตันนะครับก็จะเห็นได้จากหลายจังหวะเลยนะครับว่าไม่หวงบอลเลย ส่วนหน้าเป้านะครับผมมองว่าก็คงหนีไม่พ้นทางกุสตาฟสันนะครับที่น่าจะลงมาประจำการในตำแหน่งนี้ก่อนเพราะว่าสามารถยิงได้2ประตูแล้วนะครับถึงแม้ว่าในรูปเกมเนี่ยเจ้าตัวอาจจะยังโชว์ศักยภาพของตัวเองนะครับออกมายังไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่กุสตาฟสันเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นสไตล์ที่มีการพักบอลพิงบอลนะครับที่ค่อนข้างดีเหมือนคล้ายๆเป็นตัวพักนะครับให้กับเพื่อนๆแต่ว่า กองหน้าก็ต้องยิงแหละครับกูตาฟซันก็อาจจะยังขาดในส่วนนี้ไปสักนิดนึงนะครับถ้ามีการจบสกอร์ที่คมมากขึ้นเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัวเองเนี่ยจะสามารถผลิตสกอร์ได้อีกมากเลยนะครับส่วนทางเจ้าบ้านนะครับอย่างทีมชาติสิงคโปร์เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าพวกเขาเองกำลังไล่เลียงนะครับมาตรฐานขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าในนัดแรกเนี่ยจะค่อนข้างหืดจับนะครับหลังจากที่เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติกัมพูชาไปได้2-1แล้วก็ลูกเกมเนี่ยไม่ได้เป็นต่อทางทีมชาติกัมพูชาเลยนะครับแล้วก็โอกาสในการจบสกอร์เองเนี่ยทีมชาติกัมพูชามีเหนือกว่าด้วยนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเหนื่อยเลยนะครับสำหรับทีมชาติสิงคโปร์ในนัดแรก แต่ว่าสำหรับเกมในนัดที่2นะครับก็ไม่ใช่งานยากมากนักนะครับสำหรับทีมชาติสิงคโปร์เพราะว่าเจอกับติมอร์นะครับก็สามารถเอาชนะไปได้3-0 ก็เรียกได้ว่าสถิติในการครอบครองบอลหรือว่าสถิติในการจบสกอร์เนี่ยก็เหนือกว่าทางติมอร์อย่างชัดเจนแต่ว่าจบสกอร์ได้เพียงแค่3ลูกเท่านั้นนะครับแต่ว่าลูกเกมเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับทีมชาติสิงคโปร์ ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าการโคจรมาพบกันในนัดนี้เนี่ยเป็นการชิงอันดับจ่าฝูงของตารางนะครับของกรุ๊ป A ซึ่งในนัดนี้เองนะครับผมก็มองว่าน่าจะเป็นเกมที่ตื้อๆตันๆกันอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าผลแพ้เนี่ยมีผลต่อการเข้ารอบเลยนะครับผลเสมอก็ยังมีผลต่อการเข้ารอบเหมือนกันนะครับทั้งคู่เนี่ยอาจจะยื้อให้เสมอนะครับแล้วก็ไปวัดกันในนัดสุดท้ายแต่ว่าถ้ามี1แต้มเนี่ยผมว่าโอกาสก็ค่อนข้างที่จะสดใสแล้วนะครับสำหรับนัดนี้สำหรับผู้เล่นของทางทีมชาติสิงคโปร์นะครับก็จะขาดทางนะครับกัปตันทีมในนัดแรกอย่างซาฟูวานนะครับบาฮารุดินก็เรียกได้ว่าทางสโมสรเนี่ยเรียกตัวกลับไปนะครับ สำหรับผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับก็เห็นจะเป็นเคโยกะนะครับนากามุระที่ก็เรียกได้ว่าฟอร์มจัดจ้านเลยนะครับแล้วก็เคยดวลกับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยมาแล้วนะครับในศึก ACL2 นะครับนั่นก็คือปฏิวัติคำไหมก็ยิงปฏิวัติมาได้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแล้วก็จะมีไลฮานสจวตนะครับที่ก็เคยเล่นไทยลีกมาแล้วก็น่าจะคุ้นมือกันเป็นอย่างดีนะครับกับผู้เล่นไทยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งงานยากสำหรับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนแล้วก็จะมีหมายเลข 23 นะครับนั่นก็คืออับดุลลาชาวนะครับที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยในนัดนี้จะสามารถกลับมาเรียกฟอร์มดีๆได้หรือไม่นะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมา2นัดเนี่ยก็จะเห็นได้จากการเล่นนะครับก็ยังมีจังหวะที่ขาดๆเกินๆอยู่บ้างแต่ว่าในนัดนี้เองเนี่ยการร่วมเล่นก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าได้อยู่ได้ร่วมเล่นนะครับร่วมกันเนี่ยมาอยู่ประมาณนึงแล้วก็อาจจะได้เห็นอะไรดีๆที่เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับเกมในนัดนี้นะครับผมก็มองว่าทีมชาติไทยเนี่ยอาจจะมีผลชนะกลับมาให้กับแฟนๆชาวไทยได้ชื่นใจกันนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเกมที่ยิงกันไม่ขาดจนเกินไปนะครับเพราะว่าทางสิงคโปร์เองเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็บวกกับการได้เล่นในบ้านนะครับพวกเขาก็มีความแข็งแกร่งอยู่พอสมควรอยู่แล้วทีมชาติไทยนะครับก็ไม่น่าจะบุกไปเชือดแบบนิ่มๆได้แน่นอนนะครับสำหรับทีมชาติสิงคโปร์ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความพร้อมของทีมชาติไทยกับเกมในนัดที่3เพื่อนๆว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะสามารถกลับมาเรียกฟอร์มดีๆได้หรือไม่นะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ขอเป็นกำลังใจด้วยการฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าหากใครนะครับที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรื่องเล่าฟุตบอลก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ